ทหารช่วยได้ สวัสดีครับ พบกับรายการทหารช่วยได้ กองทัพบกซึ่งเป็นหน่วยงานในการรักษาความมั่นคงและอธิปไตยของชาติ ได้ส่งเสริมให้มีโครงการทหารพันธุ์ดีมาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่หน่วยทหารทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหก หน่วย โดยเป็นศูนย์การเรียนรู้และเป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ เพื่อการบริโภคให้กับกำลังพลและครอบครัว ตลอดจนประชาชนรอบค่ายตามแนวทางพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สืบเนื่องจากโครงการทหารพันธุ์ดีกองทัพภาคที่สอง จึงแนะนำให้กองพลทหารราบที่หก ได้ศึกษาการเพาะพันธุ์ปลานิลและได้รับพระราชทานพระราชาอนุมัติ ให้จัดตั้งศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ โดยระยะแรกนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเครื่องมือในการเข้าหา และช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ชายแดนที่มีฐานะยากจน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองครับ
เมื่อเมื่อทหารพันธุ์ดีของพวกเราเนี่ยไปผ่านการอบรมมาแล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผักให้ปลอดภัย ลองทดลองเลี้ยง ปลานิล จิรดา ซึ่งเป็นปลาพื้นบ้านที่หาง่ายแล้วก็ชาวบ้านนิยมบริโภค เมื่อเราเพาะพันธุ์เสร็จปุ๊บเนี่ยในระหว่างที่เราเพาะเนี่ยเราก็รายงานผลให้ ท่านที่ปรึกษา ของหมู่ที่ชัยพัฒนาก็คือพลเอกวิจักรรับทราบตลอด หลังนั้นเขาก็เอาเอาเอาผลของการปฏิบัติงานเนี่ยไปกราบบังคมทูลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าที่โรงเรียนร้อยท่านก็เลยทรงรับ ที่จะ ให้กองพลทหารราบที่หกนะจัดตั้งเป็นศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้
นะครับ แต่ละครั้ง เราจะใช้กำลังคนนะครับ สามถึงสี่นาย
ทั้งนี้กองพลทหารราบที่หก จึงได้คัดเลือกกำลังพลที่มีอายุมาก และมีความสุขในด้านการทำการเกษตร มารับผิดชอบโครงการโดยมอบหมายให้มีหน่วยงานในการเพาะเลี้ยงปลานิลจำนวน สาม หน่วยได้แก่ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบหก กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก จังหวัดร้อยเอ็ด กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม จังหวัดสุรินทร์ และกองพันทหารราบที่ สี่ กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม จังหวัดบุรีรัมย์ ทดลองเพาะเลี้ยงปลาในบ่อดินและบ่อซีเมนต์ ในอัตราส่วน หนึ่งต่อ สองจุดห้า ระหว่างตัวผู้ สิบ ตัวและตัวเมีย ยี่สิบห้า ตัว โดยมีขั้นตอนวัดค่าอุณหภูมิของน้ำ พร้อมทั้งเคาะไข่ปลา อีกทั้งมีการเฝ้าสังเกตไข่ปลาที่เคาะแล้วจากระยะที่ หนึ่งถึงห้า ตลอดจนถึงขั้นตอนแจกจ่ายให้กับประชาชนต่อไปครับ
เป็นสีขาว นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเราก็จะทำการบรรจุไปเรื่อยๆ
สำหรับการเตรียมการในในการดำเนินการนะครับ ก็มีการทดลองเลี้ยงเพื่อเปรียบเทียบว่าการเลี้ยงในบ่อซีเมนต์และบ่อดินมีมีผลอย่างไร แล้วก็ได้มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ ในการปรับปรุงนั้นเรามีเจ้าหน้าที่จาก ประมงจังหวัด และก็ในส่วนของศูนย์จักรพันธ์เองท่านได้มีเจ้าหน้าที่ที่มาให้คำแนะนำมีการพัฒนาการเรื่อยมาครับ จนปัจจุบันสามารถผลิต พันธุ์ปลานิลที่จะ ถวายให้กับสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าได้ครับ
นอกจากการปลูกผักแล้วเนี่ยเขายังสามารถขอพันธุ์ปลานิลจากของ ทางกองพลทัพที่หกเนี่ยซึ่งอยู่ในพื้นที่สุรินทร์บุรีรัมย์ร้อยเอ็ดเนี่ยเอาไปเพาะพันธุ์เอาไปเลี้ยงเพื่อบริโภคขยายพันธุ์แล้วก็เอาไปจำหน่ายเพื่อเป็นเชิงธุรกิจได้ด้วยผลผลิตเนี่ย มาแบ่งปันกันบริโภคสร้างความรักสามัคคีความสามัคคีให้เกิดขึ้นกับชุมชนและก็สังคมได้อย่างยั่งยืน
คุณผู้ชมครับ ศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ ถือเป็นแหล่งแนะนำการเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลานิลจิตรลดา ที่ทางกองพลทหารราบที่ หก มุ่งหวังถ่ายทอดกรรมวิธีความรู้ต่างๆ เพื่อให้เข้าใจในหลักการอนุรักษ์ทรัพยากรประมงอย่างถูกต้อง ตลอดจนสามารถให้ชาวบ้านนั้นนำไปต่อยอดสร้างรายได้เสริม หรือเป็นอาชีพของครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการทหารช่วยได้ก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ